จากสุรินทร์เราไปดูวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมเกษตรผสมผสานนะครับบ้านนางแก้วจังหวัดราชบุรี เขาพลิกสวนอินทผลัมนะครับกลายมาเป็นแหล่งผลิตหอยเชอรี่สีทองสร้างรายได้ตลอดทั้งปีครับ ก็ต้องมีการปรับตัวนะฮะในช่วงที่ราคาอินทผลัมตกต่ำแบบนี้นะครับ จากสวนอินทผลัมที่เคยสร้างรายได้ปีละครั้ง วันนี้นะครับได้กลายมาเป็นแหล่งผลิตหอยเชอรี่สีทองนะครับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่พร้อมต่อยอดสู่เมนูอาหารพื้นบ้านสุดแซ่บหลายเมนูนี่ก้อยหอยเชอรี่ครับ <laughs> ที่ปรุงโดยฝีมือสมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมเกษตรผสมผสานบ้านนางแก้วหมู่ที่สามตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะแต่ละเมนูนี่อุ้ยสุดแซ่บเลยคุณผู้ชม ทางด้านของนายชาติชายแสงเจริญประธานกลุ่มเขาก็บอกว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองช่วยตอบโจทย์ในทุกด้านทั้งเลี้ยงง่ายโตไวขยายพันธุ์เร็วและต้นทุนต่ำอีกทั้งยังนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะครับทั้งลวกจิ้มยำซีฟู้ดหรือจะนำไปเป็นลาบหอยก็แซ่บมากๆนะครับ โดยหอยเชอรี่สีทองมีจุดเด่นต่างจากหอยเชอรี่ทั่วไปเนื่องจากเปลือกมีสีทองอ่อนถึงทองเข้มดูแล้วสวยสะดุดตานะฮะหาเก็บง่ายและก็ดูน่ารับประทานกว่าอีกทั้งรสชาตินี่เขาบอกว่าเนื้อหวานกรอบคล้ายปลาหมึกขณะที่หอยธรรมชาติจะมีเปลือกน้ำตาลเข้มถึงเขียวปนดำเลยเนื้อเหนียวด้วย สำหรับการแยกเพศนะใครไม่รู้เนี่ยสามารถดูได้นะคุณผู้ชม จากเปลือกก้นหอยนะถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสีทอง อ่าเหลืองทองนะฮะส่วนตัวเมียก็จะเป็นสีดำอ่าเนี่ยจุดสังเกตนะครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงมาจากการทดลองนำพ่อแม่พันธุ์เพียงแค่ยี่สิบคู่ มาเลี้ยงในร่องสวนโดยใช้มุ้งไนล่อนทำกระชังนะครับให้อาหารพื้นบ้านง่ายๆไม่ว่าจะเป็นจอกแหนมะละกอและก็เศษใบไม้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหอยเนี่ยโตดีนะฮะแม่พันธุ์หนึ่งตัวเนี่ยให้ไข่สองร้อยถึง สองพัน ฟองต่อรอบวางไข่ทุก ห้าถึงเจ็ด วันเมื่อลูกหอยฟักออกมาแล้วเลี้ยงต่ออีกสองเดือนก็จะมีขนาดเท่ากับเหรียญบาทและเมื่อครบสี่เดือนก็จะโตเท่ากับเหรียญสิบนะครับสามารถนำไปจำหน่ายได้ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทนะฮะขณะที่หอยอายุห้าเดือนขึ้นไปนะก็สามารถที่จะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์จำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจได้ครับ
คือหลังจากการที่เราได้ได้ได้ชิมสัมผัสอ่ารสชาติของหอยเชอรี่โดยทั่วไปเนี่ยครับเนื้อจะเป็นสีดำถ้าเป็นเป็นท้องนานะแต่นี่เป็นเนื้อสีทองเขาจะหวานกรอบกว่า
ค่ะ การเลี้ยงล่ะคะพี่มันแตกต่างจากการเลี้ยงหอยธรรมชาติโดยทั่วไปไหมคะ
คือโดยธรรมชาติเขาก็อ่าโดยทั่วไปแต่ของเราเนี่ยจัดอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมดูแลได้ คือไม่ให้แบบออกไปทำลายข้างนอกเนี่ยเราอยู่ในบริเวณของเรา เพราะว่าเป็นสัตว์ที่แบบมีมูลค่านะครับ เราต้องเลี้ยงดูอย่างดี ตรงนี้ครับผมมองดูว่าสำหรับเกษตรกรทั่วไปโดยมีพื้นที่ว่างเปล่า เช่นมีสระน้ำนะครับ แล้วเกิดมีวัชพืชพวกจอกแหนอะไรเงี้ยนะครับ โดยเปล่าประโยชน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงหอยตัวนี้ได้นะครับ สามารถอ่าสามารถเพิ่มมูลค่ากับพื้นที่ของเราครับ แล้วเลี้ยงครั้งเดียวก็อยู่กับเราตลอดชีวิต เพราะว่าเขาจะไข่ตลอดครับ
หลังจากทดลองเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองจนเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ ก็มีชาวบ้านมาสนใจเรียนรู้เป็นจำนวนมาก เพราะต้องการทำอาชีพเสริม จึงรวมตัวกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมเกษตรผสมผสานบ้านนางแก้ว เพื่อช่วยกันเพาะขยายพันธุ์และเพิ่มปริมาณผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการ โดยมีลูกค้าหลักนะครับ ก็เป็นพวกร้านอาหารชาวบ้านที่นำไปแปรรูปสำหรับบริโภคนะครับ ใครที่สนใจอยากไปเยี่ยมชมนะครับ หรือว่าต้องการอุดหนุนผลิตภัณฑ์การเกษตร สามารถติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมเกษตรผสมผสานบ้านนางแก้วนะครับ หรือว่าจะ search ไปที่ Facebook นะครับ สวนพินชัยอินทผลัมนั่นเองครับ